ครับสบายดีผู้ลุงแม่ป้าสาวไร่สาวนาสาวหัวสาวสวนแม่ค้าสาวขายไปเจอหอบแล้วเนาะพี่น้องกรรมกรแบกหามสามล้อเนาะพี่น้องกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่าวีน้อยบ้านนาเนาะพี่น้องมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับวีน้อยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้องกะทางหลังนี่ก็สิเป็นเตาเผาถ่านเนาะพี่น้องกะมื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งเตาเผาถ่านของวีน้อยที่ได้เฮ็ดขึ้นมาด้วยเหือแห้งแล้วก็กับแฟนเนาะพี่น้องกะเป็นเวลาสองมื้อสองวันจึงแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าการเผาถ่านและก็การเก็บน้ำส้มควันไม้เอาไว้ใช้ในการเกษตรและก็ในครัวอ่าในครัวเรือนเนาะพี่น้องแล้วก็หรือว่าอื่นๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำส้มควันไม้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์หลายเนาะพี่น้องเนาะถ้าพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งกันเลย อันนี้ก็สิเป็นเตาเผาถ่านของวีน้อยเนาะพี่น้องก็อ่าวีน้อยก็ได้ใช้เหือแฮงของตัวเองแล้วก็กับแฟนก็ซอยกันก่ออ่าเตาหรือว่าโบกขึ้นมาเนาะพี่น้องก็ อ่าปั้นดินเพื่อสิได้เนาะพี่น้องต้องแบบนวดดินให้ได้ที่จึงมาก่อให้มันขึ้นเนาะพี่น้องเพราะว่าดินที่เราเอามาก่อนั้นก็จะเป็นดินโพนเนาะพี่น้องก็เฮ็ดให้มีความแข็งแรงทนทานเนาะพี่น้องโดยที่อ่าบ่แตกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็เตาก็กำลังติดแล้วพี่น้องนี่ฮ้อนแฮงพี่น้องกำลังมีรอยแยกในบางส่วนเดี๋ยวตอนแลงๆพี่น้อยก็สิอ่าผสมดินแล้วก็นวดดินกะมามาโบกมาลาดอีกทีหนึ่งพี่น้องกะเพื่อบ่ให้มันแตกหลายเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ฮ้อนแห้งจับบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งน้ำส้มควันไม้เนาะพี่น้องที่พี่น้อยได้โตงเอาตั้งแต่เมื่อวานนี้พี่น้องกะเมื่อคืนนี้ก็เบิดคืนเนาะพี่น้องนี่ตอนนี้ก็กำลังเต็มพี่น้องก็ค่อนข้างหยดแห้งอยู่นี่มันย่อยแห้งอยู่พี่น้องปั๊บปั๊บปั๊บนี่นี่กะตอนนี้ก็เต็มคุแล้วเดี๋ยวเราสิไปถอกใส่ถังเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไปเทใส่ถังเอาไว้ควันออกพี่น้องทางเทิงเนี่ยก็จะเป็นกระบังไม้ไผ่เพื่อที่จะเอาไว้ดักเอาอันน้ำส้มควันไม้เนาะพี่น้องเอออันนี้ก็เมื่อก่อนก็พี่น้อยก็เผาถ่านก็หลายปีพี่น้องอ่าเฮ็ดเตามากก็สิเข้าสิบกว่าหน่วยเลยพี่น้องก็เมื่อก่อนก็ตอนที่ยังบ่ได้ไปทำงานอยู่ไทยก็บ่ฮู้ว่าเขาเผาถ่านแล้วเขาเก็บเอาน้ำส้มควันไม้นำเนาะพี่น้องก็พี่น้อยก็เผาถ่านก็ปล่อยควันออกทิ่มละลาพี่น้องก็บ่ฮู้เนาะก็หากะมาฮู้ตอนที่ได้ไปทำงานที่ไทยเนาะพี่น้องเออก็ได้หากะได้ฮู้ตอนที่ไปทำงานที่ไทยก็ได้มีโอกาสในการเล่นโทรศัพท์หรือว่าแบบอินเทอร์เน็ตมันเข้าฮอดนะพี่น้องเพราะว่าตอนเมื่อก่อนที่บ้านพี่น้อยนี่บ่ค่อยมีอินเทอร์เน็ตเนาะพี่น้องโทรศัพท์ก็ยังบ่มีช่วงนั้นยังจนอยู่ตอนนี้ก็บ่ได้รวยดอกก็จนคือเก่าแหละยังหนักกว่าเก่าก็ได้ไปทำงานที่ไทยแล้วก็ได้ไป เบิ่งอ่าในช่อง YouTube เนาะหลายๆคนเขาก็ เผาถ่านแล้วก็ อ่าได้มีการเก็บเอาน้ำส้มควันไม้แล้วก็วีน้อยก็ไปศึกษาเบิ่งว่ามันมีคุณประโยชน์หยังแหน่อ่า เกี่ยวกับน้ำส้มควันไม้ก็ได้ไปเบิ่งก็รู้ว่าเออมันมีคุณประโยชน์ค่อนข้างหลายพี่น้องวีน้อยก็คิดเสียดายที่เมื่อก่อนก็ปล่อยมันไปเลย แต่มื้อนี้ก็รู้แล้วว่ามันมีประโยชน์ก็เลยมา ดักเอาน้ำส้มควันไม้ไว้ ใช้เนาะ อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ได้จากการไปทำงานที่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ อืมจบครับจบเบิ่งก่อน มื้อแลงสิบอก ติดคักแล้วบัดนี้ เจ้าสิหมดแล้วไปจักแล ฮ้อนแรงพี่น้องนี่ ดับจนสิบ่ได้ ฮะ ขนาดหนาเด้เนาะ มันยังแงะพี่ทางพี่ ต้องได้โบกตื่มเลยนี่ โอ้จับบ่ได้ ที่นี่ก็เป็นพ่อของวีน้อยเนาะพี่น้องก็เพิ่นได้มาแต่นาพี่น้องไปไปทางนาเนาะเพื่อที่จะเฮ็ดพื้นที่ทำการเกษตรหรือว่าปลูกข้าวปลูก อ่า ถั่วปลูกแตงไว้กินในช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็หากะมาแต่ นานั่นเองก็คือ วีน้อยก็สิเป็นคนเบิ่งเตาเนาะเพอเพิ่นก็ไป ออกทางไร่ทางนาแต่วีน้อยก็ออกคือกันพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มันยากก็เลยอยู่เรือนบ่ได้ไปเนาะ อันนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเผาถ่านและก็การเก็บน้ำส้มควันไม้เนาะพี่น้องก็ วีน้อยก็ได้ความรู้ตอนที่ไปทำงานอยู่ไทยเนาะพี่น้องกลับมาบ้านก็ ช่วงโควิดกี้นี่แหละก็กลับมาก็เลยเฮ็ดเตาเผาถ่านแล้วก็เฮ็ดสวนผสมผสานตอนนี้ก็ยังไปบ่ฮอดไสดอกพี่น้องก็มันคือว่าอะไรเราบ่มีทุนเนาะมันก็ค่อยๆคืบคลานไปแหละพี่น้อง แล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่ง น้ำส้มควันไม้เนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะนี่มันก็สิมีรสชาติออกส้มๆแล้วก็ออกแบบซ่าๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเฮ็ดแบบหึ่นๆนะนะเออ ก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องมาวันนี้พี่น้องก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายพาพี่น้องมาเบิ่ง เตาเผาถ่านแล้วก็การเก็บน้ำส้มควันไม้ของวีน้อยเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้วีน้อยเด้อพี่น้องก็สิเป็นการขอบอกขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะมาวันนี้วีน้อยก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีสบายดีพ้อกันใหม่คลิปหน้า